อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชคิงโชบุนะครับ
ไม่เครียดไม่เครียดอย่าเครียดทำไปอย่างเงี้ย ตอนนี้อาจารย์กมลนะคะหวังไว้เป็นอย่างยิ่งนะคะ100,000 บาทค่ะ
ยกให้อาจารย์แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้เราก็เลยมาทำการรักษาให้อาจารย์เพราะอาจารย์เหมาไว้100,000 บาท <laughs> ลุยเต็มที่ค่ะเลย สั่งให้เรามาทำเราก็ลุย100,000 บาท
สวัสดีครับ ทุเรียนต้นนี้ถ้าใครที่เคยดูใน Facebook นะครับ ก็จะจำได้ต้นทุเรียนต้นนี้ของเสเดี๋ยวเสเดินอยู่เดี๋ยวค่อยคุยกับเส มันนี่ไม่ได้มานะครับ ต้นนี้คือตอนแรกอาการแบบแย่มากๆ แล้วเสแบบทำใจไปแล้ว อายุเยอะ เสมาคุยกับผมหน่อย ต้นนี้อายุประมาณกี่ปีนะ30 กว่าปี
ใช่ครับ
ยุคแรกๆเลยนะครับ แล้วก็เต็มเป็นแถวเป็นแนวไปต้นทุเรียนอายุเยอะหมดเลยต้นนี้ตอนแรกให้เสเล่าอาการก่อนเสมายืนใกล้ๆต้นนี้เป็นยังไงบ้างตอนแรกอาการมัน ทำตอนแรกคือทำใจแล้วถอดใจแล้วไม่เอา <laughs> เสมีทุเรียนเล็กอยู่อีก200-300 ต้นและชอบทุเรียนเล็กมากกว่ารู้สึกว่าทุเรียนใหญ่บริหารจัดการยาก ดูแลยาก
<laughs> มันแน่นครับ
มันแน่นมันเยอะแล้วก็อยู่ในป่ามังคุดด้วย
นะมันแน่นต้นมันแน่น แล้วเราจัดการไม่ได้
แล้วก็ ป่วยเยอะ
อืม
และอย่างต้นนี้หนักสุด เสบอกว่าทำใจแล้วแล้วมันเหลืออยู่ซีกเดียวนะนี่ที่เห็นนี่คือเนื้อเก่าที่มันเสียหายไปแล้วมันก็พยายามสร้างของใหม่ของเขามานะครับสร้างเปลือกชั้นนอกใหม่มาปิด แต่ต้นนี้คืออาการตอนแรกคือใบร่วงหมดใบน้อยมาก
ครับ
แล้วก็แถวนี้ทั้งแถบที่เห็นไปตอนนั้นคือ
มันมีมอดเจาะก่อน
มีหม้อเจาะ
เป็นรูมาเลยครับแล้วน้ำก็ออก
เป็นรูหมดเลย น้ำเยิ้มเปียกลงมาเลยทั้งหมดเลย
อ่า พอเป็นแผลแล้วเชื้อราก็เข้าทำลายซ้ำอีก
ซ้ำอีก หนักสุดๆใบเหลืองร่วงถอดใจแล้ว
ใบเหลืองร่วงเลยครับ คิดว่าคงไม่รอดแล้วล่ะ
<laughs> คิดว่าคงไม่รอดแต่ผมมาบอกเสียว่าเสียถ้าต้นนี้ตายผมให้เท่าไหร่นะ
แสน
100,000 <laughs> ผมบอกว่าถ้าต้นนี้ตายผมให้100,000แต่ต้องใช้วิธีผม
ได้
ในการดูแลเสวันนั้นปุ๊บพอบอกรู้ว่าจะได้100,000ก็คือ
ผมว่าจะปล่อยแล้วล่ะปล่อยให้มันตายไปแล้ว
จะปล่อยให้ตาย <laughs> เจ้า100,000ผมก็ใจไม่ดีกลัว <laughs> โดนเสี่ยเอ๋ปล่อยให้ตายไปพอเห็นในคลิปอีกวันหนึ่ง น่ารักมากเริ่มเข้ามาแต่งเข้ามาดูแลแล้วเพราะต้นนี้จริงถ้าไม่ตายนะมูลค่าต้นเนี่ยสามารถที่จะให้ผลผลิตได้ผมว่าแค่ฤดูกาลเดียวเนี่ยมากกว่าแสน ใช่ไหมครับเอาละผมว่าแขวนลูกไว้ได้เพราะกำลังต้นดีแบบนี้400
ครับ
โล500 โลเนี่ยผมว่าน่าจะได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เลยบอกเสียว่าเสียดูแลดีๆต้นนี้ยังไงก็ไม่ตายเพราะเราดูแลทันนะครับแล้วก็วันนี้ไม่ตายจริงๆนอกจากไม่ตายยังได้ลูกมาอีกชุดหนึ่งด้วย
ไม่ตายแล้ว
ใช่ไหมครับยังได้ลูกมาอีกชุดหนึ่งด้วยนะ
ยังได้ครับปุ๋ยมาประมาณสัก4 ตันได้ครับ
เนี่ยแค่ไม่กี่กิ่งฝั่งนี้นะยังได้ค่าปุ๋ยมาประมาณ4 ตันได้เสบอกนะครับและที่สำคัญเดี๋ยวปีหน้าเต็มกำลัง
ครับ
เราฟื้นฟูปีนี้อีกปีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเต็มกำลังนอกจากไม่ตายต้นทุเรียนต้นละแสนต้นนี้นะผมบอกว่าถ้าไม่ตายเนี่ยผมให้100,000ถ้าตาย
ถ้าตาย
ผมให้100,000แต่ถ้าไม่ตายดีใจด้วยเพราะต้นนี้จะกลับมาสร้างมูลค่าอีกมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออีกหนึ่งเคสนะครับที่ คิงโชบุโดยเสี่ยเอเข้ามาดูแลใครที่ตามเสี่ยเออยู่ก็จะเห็นเยอะแยะมากมายในคลิปในเฟซของเสี่ยเอเอง
ครับ
นะครับใช้ผลิตภัณฑ์ของคิงโชบุมาปีนี้เข้าปีที่3แล้วดูเนาะฝั่งนู้นนะทุเรียนรุ่นเดียวกันหมดเลยเยอะมากๆนะครับ
พรุ่งนี้ไม่ตัด
พวกนี้ก็คือตอนนี้ก็ฟื้นมาแล้วตอนนี้คือต้นสภาพต้นอาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่เพราะ เรากำลังตัดลูก
ใช่
นะครับตัดลูกแล้วเดี๋ยวก็เหลือฟื้นฟูบำรุงต้นต่อจากนั้นอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีปีหน้าแต่ปีนี้กินทุเรียนเสี่ยเอแบบอร่อยมากๆนะครับอร่อยมากๆและเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้ากับผมอาจารย์กฤษวันนี้ต้องขอบคุณเสี่ยเอมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ